แท็กซี่มัน ล้ม skill 2ล้มปุ๊บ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 ไหลอุ้ยนั่นไงว่าแล้ว ขังได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บปุ๊บมาตีโดนรวบได้รวบได้รวบได้
To your teeth!
skill หนึ่งเลยแล้วกันอ้าว
I have a heart of light. Therefore, I do not fear the darkness.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Mobile Legends อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในตอนนี้เรามาพร้อมกับ skin ฟรีที่บอกเลยว่าสวยมากๆอย่าง skin เหมียวน้อยผู้พิทักษ์ของซิลวาน่านั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ main ของผมนะ เพราะว่า ผมชอบมากๆด้วย character แล้วก็ skill ของซิลวาน่านะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับ skill ของซิลวาน่าก่อนดีกว่านะครับ โดยเริ่มจาก passive ของซิลวาน่า เมื่อซิลวาน่าใช้ skill หรือโจมตีปกติโดนศัตรูนะครับ
I will defend the Moniyan Empire
จะทิ้ง stack ไว้บนหัว ศัตรู
to the death.
สังเกตบนหัวไหม ถ้าเกิดตีครบ 5 ทีนะครับ มันจะเป็นการเปิดใช้ stack ก็คือทุกครั้งที่ซิลวาน่าโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ไม่ว่า skill หรือโจมตีนะครับ
My faith
จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ
is rock solid.
30% นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ โดยแต่ละ stack ของซิลวาน่าเนี่ยจะทำการลดเกราะเวทของศัตรูด้วยนะครับ เป็นจำนวน 5-6 stack
The Lord of Light stands with us.
5-6 หน่วย เก็บได้สูงสุด 5 stack นะครับ หรือก็คือประมาณ 30 ลดการป้องกันประมาณ 30นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ
If you want peace, prepare for war.
ต่อไป skill ที่ 1ซิลวา น่าสามารถเลือกทิศทางที่จะพุ่งไปสู่ด้านหน้าได้นะครับ ถ้าหากว่าชนกับศัตรูนะครับ จะสร้างความเสียหายแล้วก็ stun พร้อมกับสร้าง stack 1 stack นะครับ
Is rock solid.
skill ที่ 2 นะครับซิลวาน่าเนี่ยจะควงหอกไปยังด้านหน้าพร้อมสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 6 ครั้ง แถมยังมอบโล่แล้วก็จะตรึงให้ศัตรูมาอยู่บริเวณตรงกลางของ skill นะครับ โดยแต่ละฮิตนะครับ อย่างที่รู้กันว่าก็จะสร้าง1 stack นะครับ แล้วมันถ้าเกิดโดนเต็มๆก็คือเปิด stack ครบ 5 แล้วก็สร้าง damage พิเศษอีก1นะครับ แต่ความพิเศษของ skill นี้นะครับที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ
The Lord of Light stands with us.
ซิลวาน่านะครับจะเพิ่มรอบหมุน 1 รอบนะครับ ต่อ 50% พลังโจมตีที่เธอเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราซื้อของที่แบบว่า เดี๋ยวเราซื้อของก่อนนะ ให้มันเป็นสายตีไว
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เราซื้อของแบบ สายตีไวก่อนสมมุติว่า อันนี้ไม่ใช่เอาของนี้นะทุกคน แต่จะทำให้ดูว่าถ้าเล่นสายตีไว ไหนละ มันจะเพิ่มรอบขึ้นมาเพราะว่า ต่อ 50% นะ
I will defend the Moniyan Empire
ครับส่วน ulti signature ของเธอก็คือ
to the Holy Light
จะกระโดดเข้าไปคุมขังศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถวิ่งออกจากวงที่เธอสร้างเอาไว้ได้
Seal!
แถมถ้าหากว่าซิลวาน่าเนี่ยอยู่ในวงนะครับเธอจะได้รับความเร็วในการโจมตี 100% พร้อมกับดูดเลือดอีก
Moniyan warriors, show your teeth! Holy Light
40% นะครับ
Seal!
บอกเลยว่า trade ในวงกับเธอเนี่ยเป็นอะไรที่บ้ามากๆนะครับ ต่อไปในส่วนของ core item หลักของซิลวาน่าที่ผมมักจะใช้ก็คือตามนี้เลยครับ รองเท้าเจาะเวทคาถาอัจฉริยะ แล้วก็ พลังงานควบแน่นนะครับ หรือก็คือเจาะเกราะบวกดูดเลือดนั่นเอง ต่อไปไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าออกนะก็คือขนนก เพราะว่ามันทั้ง boost ในเรื่อง basic การโจมตีที่เพิ่มพลังเวทพร้อมกับดูดเลือดด้วยนั่นเอง เนื่องจากซิลวาน่าเนี่ยครับเป็น fighter ฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้ออกเกราะอย่างน้อยสัก 2 ชิ้นนะ โดยส่วนตัวที่ผมออกบ่อยๆจะเป็นเกราะตัดเลือดแน่นอนอยู่แล้วว่าได้ทั้ง mana ได้ทั้งเกราะแถมยังลดความเร็วการโจมตีของพวก carry ได้ด้วย อีกชิ้นหนึ่งก็คงจะเป็น Oracle ที่เอามาต้านเวท แล้วก็เอาพวกเอฟเฟกต์ฟื้นฟูนะครับพลังชีวิต 30%เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆในการยืน trade นะครับ ในส่วนของ Emblem นะครับแล้วแต่เลยว่าจะใช้นักเวทหรือนักฆ่า แต่ส่วนตัวผมใช้เป็นนักฆ่านะ เอามาเจาะเกราะลด cooldown แล้วก็สร้างความเสียหาย 3 ทีเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแบบแรงๆไปเลยละกันให้มันเข้ากับ skill 2 โอเค เราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่าครับ
Abyssal demons,
ของมึงน่าจะต้องเป็น
you are doomed to perish.
อะไรดีเป็นแบบ อะไรวะ Spear Guardian เงี้ยเหรอ
Moniyan warriors,
เออ Spear Guardian
show your teeth!
โมเดียน Guardian
ของกูต้องเป็นอะไรอะ
ตอนเวล1ถ้าเกิดเป็นซิลวาน่าลงยังไม่จำเป็น
My faith
ต้องรีบก็ได้นะ
is rock solid.
ดูก่อนว่าศัตรูจะมาไม้ไหน โอเค เรามีตันได้เลย
I will find you, my dear brother.
ตอนแรกถ้า เกิด มันโถมบุกเข้ามาเนี่ยจะอัพเป็น2เลยนะ โอ้โห
The light shall be my sword.
กู กูที่กำลังนั่งคิดชื่อให้ตัวเองอยู่
Eye of Wisdom ไม่ก็ไอ้นั่นไงอะไรนะไอ้ไม่ใช่ดิแพ็กซี่มันของกูชิออนนี่หว่าจำผิด
An enemy has been slain.
สวย
An enemy has been slain.
โคตรสวยอะ
Been slain. Sorry. Hang in there.
นะใช่กูก็กำลังนั่งคิดชื่ออยู่อยู่ดี
If you want peace, prepare for war.
กลับกันไหม
เอานี่เลยคาถาอัจฉริยะ เอามา burst damage เนื่องจากว่าเราเป็นกึ่ง fighter ฉะนั้นเรามีเลือดพอตัว
ไม่เชื่อ
ก็ลองดู stun ได้ ติด passive ปิ้ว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 โอ้โห สวยได้แล้ว โคตรชอบอ่ะเอาจริงนะแบบ passive ซิลวาน่าถ้าเกิดมัน stack เต็มอะแม่งสร้าง damage เพิ่มเติมตั้ง 30% โคตรเยอะจริงๆนะแมว ไหลเป็นน้ำอ่ะ แล้วยิ่งบวกกับคาถาอัจฉริยะที่มันบวกเจาะเกราะแล้วก็ดูดเลือดใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมล
My faith is rock solid.
โอ้ยหนุ่มให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เรามี ulti แล้วนะเราขู่ได้เลย เอาในป้อมปะ ไม่ถามแล้วบวกไปแล้ว นั่นแหละสวย โอ้ยหมดคอมันติหมดคอมันติโอ้ย กาย
อุ้ยขอโทษช่วยไม่ทัน
<laughs>
ไม่กลัวเว้ยเรา
Never back down.
กูเนี่ยต้องกลัว ชนหนึ่งหมัดกับ skill หนึ่งก็ตายแล้ว
โอ้ย กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วขอโทษเออ
แหมเราต้องพูดแบบดีๆนะครับปกติเราก็แบบเป็นคนที่สุภาพนะแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนพ้องแล้วเราจะหยาบคายนิดนึงนะครับผู้ชม
ว่าไงนะ
ปกติเราสองคนเป็นคนสุภาพแต่พอเราอยู่ด้วยกันเราชอบด่ากันเอง
ไม่กูมีลุยเจียเป็นไอดอล
พลังบวกเชิงลบ เฮ้ยแจกไม่พักเลย เฮ้ยโอ้ยบัฟฟ้าบัฟฟ้าบัฟฟ้า
เขาไม่ พูดดีๆเขาไม่ได้แจกไหมพัก ของพวกนี้มันอยู่ที่ mindset เว้ย เขาอยากให้เก่ง
พอเราอยู่ในวงเราตีไว้100%เราก็ตีสดสู้ไปเลย เออฆ่าไปเถอะ
อ้า อุ้ยเกือบตาย ขอบคุณใครก็ไม่รู้ที่รับมีดมา
โอ้ยหมดความติมาหมดความติโดนรวบได้รวบได้รวบได้ <laughs> ทำไมเอ้ยเอ้ยโอ้ย
เมื่อชีวิตคุณติดคอนเทนต์เกินไป
อันนี้นะทุกคนแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นสายอะไรอะสองชิ้นเนี้ยขอแค่มีมันเป็น item key item ของ Silvanna เลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยขอโทษ
bye bye
ขอโทษ
คุณต้องคิดนะถ้าเกิดการที่แบบว่าคุณจะเป็น roam ที่ดีได้อะคุณบอกคุณต้องปกป้อง carry แต่เมื่อกี้คือถ้าเราไปปกป้องอะไรก็ตายคู่อยู่ฉะนั้นปล่อยเขาไปตายไปเถอะ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ mark อะไรอยู่บนหัว
รีบออกคีย์ไอเทมหลักดีกว่า
คาถาอัจฉริยะดูดเลือดใหญ่แล้วก็เป็นขนนกโจมตีนะ มันจะมา boost ตัวเองตอนอยู่ใน ulti ได้ดีมาก ตีสด สวย เพราะว่ามันจะได้ทั้งดูดเลือดแล้วก็ได้รับเจาะเกราะแบบเยอะมากๆแล้วที่เหลือไปขึ้นแข้งก็ได้แต่ก็แล้วแต่บุคคลนะว่า จะเป็นสาย skill หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมชอบสายแบบไฮบริดก็คือตีสดด้วยเพราะว่ามันบวกกับ passive
ไฮบิดไฮบิดไม่ใช่ใครไม่ใช่ไฮบิด
อ๋อโอเคครับ ไฮบริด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 โอเคโอเคโทษทีลิ้นมันพันบิช
ไฮบิดก็พอ บิดก็พอเพื่อนใจเย็น
โอเคโอเค ลุยกันต่อ
You are doomed to perish.
เขาจะได้เหรอ ตันให้
ใช่ครับเขาจะได้
The light shall be my sword.
โอ้ โห เอา
โอ้ย
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยว
An enemy has been slain.
อ้าว งั้นเดี๋ยวเราต้องขังนะเราจะแบบดูเขาตายอย่างช้าๆขังได้ทุบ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 แล้วถอยนี่เป็นไง ยืนดูดมสกัม โอ้ เอ้ยเราตันให้เพื่อนเมื่อกี้เราเห็นทัน
เออ
จูลงนี่ก็จูลงอะครับมัน
พี่เจ้า ไปลืม ใช่
ยังไงตัวมันก็อเนกประสงค์จริงนะซิวาแค่ skill 2ใช้กับคีปป่าไม่ได้เมื่อก่อนฟาร์มสนุกกว่านี้ครับ EXP โล
เฮ้ยโดนกูแยกบอกอ่ะ
เอาไปทำไมเอาไปทำไม
I will find you, my dear brother.
อ้าว
คือจริงๆตอนนี้เราก็ตัดเลือดได้ก็ดีนะแต่ว่าดูจากทรงแล้วมัน ไม่ต้องใช้ถึงตัดเลือดหรอกเราไปออกนี่เลยแล้วกัน
ตัดเลือดแล้วตัดใจได้หรือยัง
เรา
อุ้ยแรง สุดยอดโคตรแรงใช่ครับกูหมายถึงตัวเอง
นายนะผมดูเดี๋ยวเรานายก็ตายแล้ว อ่ะมาอยากมาก็มา
<laughs> รีบไป
<laughs> เรามาสิ เรามา เรามาโอ้
อู้แรง เดลี่ปรับมาใหม่เหมือนกัน
Shall be my sword.
แรงโบะนี่ครึ่งหลอด
ปรับเนื้อ56ตัวแพชใหม่แบบยกกำลังสอง
ยิงแปะแบบติดเกาะทำไม ตัว
รอก่อนนะครับรอก่อน
เอ้ยมีตัวจิ้มลิ้มน่ายิงเลยอะ
ไอ้มันเหลือแค่เอ้ย
Abyssal
จับตาจับตาดูจับตาดู
อ้าว
ตาดูเรื่อง
<laughs> เมื่อกี้มึงยิงตัวไหนวะ
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
มึงอยู่ด้านหน้ากู
ก็เล็งเล็งแกนเจอร์อยู่
กูนึกว่าจะเล็งตัวในป้อม
ก็
โยน
เฮ้ยกูเล็งในป้อมแต่มันป้อมไหนอะไม่ใช่ป้อมกลาง
เราทำอะไรลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวเกมมันไม่สูสี
จริง
You want peace.
ซีวาซีวาไม่
ไม่ก็อยากยิงแคปเจอร์อะอยากแบบทดสอบ damage ตัวเอง
แพ้หรอกเอ็มเมอร์ โอเคแพ้ละ เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ
ยิงให้ยิงให้สองตัวนั้นไปโล่มันก็เด้งอ่ะเออ ยิงไปทำไมก็ไม่รู้
เจไป
เฮ้ย
มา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 
For the people, I shall never back down.
ไอจูล่งมันก็คือจูล่งนะมันก็เอาแต่ป้อมมาดูดิ
ไม่เชื่อ
The Lord of Light stands with us.
โอ้
Break!
แรง
เว้ยจอเฮดออกเกาะอันนี้มาถ้าไวไลท์ออกเลยกันก็
Ally has been slain.
อุ้ยอีกฝั่งเดินสี่ละ
I will find you, my dear brother.
น่ากลัวละ ชิบหายละตอนแรกคิดว่าเออชิวๆไม่ได้ออกเกาะสักชิ้นเวละ
เฮ้ยมันชิวเสมอแหละ ถ้าไม่ได้โดนมอสโคเปิดอ่ะ
หนึ่งศพ
อุ้ยแรง
กูคุมด้านหลัง โอเคสวย
Moniyan warriors, show your teeth!
แพทช์นี้ EXP ต้องแบกนะเขาแบบบัฟเล่น EXP มาให้แบบว่าเก็บเวลไวขึ้น ส่งผลต่อการต่อสู้โดยภาพรวม EXP ต้องแข็งนะฮะ
เมื่อแต่เรามีใครเป็นเดน EXP
ไม่เขาว่าบอกผู้ชมว่าแบบเออแพทช์นี้เป็นแพทช์ EXP นะ
เราใครเป็นเลน EXP ของเราตอนนี้
ใครกันไหนก็ไม่รู้
อุ้ยแรง
สวยสวย
เขา
แต่แครี่ไม่ตีป้อมนะอันเนี้ยแครี่ไม่ตีป้อมนะ
ตีอยู่ ไอสัตว์ไปสกไกลเลย
เฮ้ยให้กูได้กลับบ้านเถอะ <laughs> กลับบ้านได้ไหม เร็วมาก
เฮ้ยอยากกลับบ้านก็บอก ตอนนั้นจะได้ส่งกลับบ้านแบบไม่ต้องมา
ถ้าเกิดจะต้านเวทก็เป็นชิ้นนี้นะแบบว่าเราเน้นเทเลือดแต่ว่า ตัดเลือดก็ดีจริงๆแล้วมันต้องเอาตัดเลือดนะเกมนี้แบบ
โย
มาป้องกันแล้วมาป้องกันแล้วเอาโดนตัดเวน
โย
อุ้ย
โยโร
ปุ๊บ
แรง แรง แรงเว้ย
บายบาย
เอาแบบ
<laughs> กลับบ้านละหมดเลือด
เฮ้ยมันงัดโดนกูได้ไงอ่ะ
บายบายบายตายตายไอ้อันนี้ตายแน่เลยเอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสดสดเกินสดเกินไปสดกลาง skill หนึ่งจออ่ะ อุ้ย ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่
จบจบ
คือโอ้ย ulti โดกูเอามามาจะมาก็มามา เอาไม่มาเอา อุ้ยเมื่อกี้12 นาทีพอดีป้อมเลยไม่ระเบิด สวยได้สวย
Show your teeth!
มันยังจะทันอีก โอ้ยมี ulti มันสู้ได้อะโยนใส่ skill หนึ่งเลยแล้วกัน อ้าว <laughs> อะไรอะมือกู skill 2ทีเดียวตายเลยอะ skill 2 skill เดียวนะเว้ยย้ำแล้ว skill เดียว กูมั่นใจว่ากูฆ่าได้ แต่ ทน damage ได้ไหมอีกเรื่อง ulti โดน skill 2โดนปึ๊บปุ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 ๊บไหลอุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วดูท่านโดนแบบนี้ โคตรตัวน่าเล่นแห่งปีบอกเลยสิว่า สวยก็สวย แต่ collector skin ไม่สวยนะครับ <laughs> มีตัดเลือดแล้ว อืออืออือตีอยู่ตีอยู่โอ้ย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 กูตาย ดูดเลือดสวน สวย
ไม่ตายวะ
คือช็อตเนี้ย ผมแค่จะโดดเข้าไป act หน้าป้อมเขาแต่ลืมดูว่าอีกฝั่งกำลังจะเกิด ก็เลย โอ้กู
ไปจบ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 
ครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ หรืออยาก request ฮีโร่ตัวไหนก็ บอกมาได้นะครับ สวัสดีครับ